กับสวัสดีผู้ชมกันทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Stickman กดโหมด 1-1 ไปเลย มาครับผมได้รองเท้าพิฆาตดวงตา โอ้โห ไปอย่างไกลครับจังหวะนี้ เตะไปฟรีคิกไปดอกหนึ่งครับ แต่จังหวะนี้เตะเข้าไปที่ก้านคอครับ จังหวะนี้พุ่งเหลาแต่ว่าพุ่งไกลใกล้กลางอากาศครับ โอ้โห อีกแล้วครับท่าน เรียบร้อยครับ ชนะไปหนึ่งครับตอนนี้ อุ้ยด่านนี้ มาครับปล่อยพลังไปด้วยถุงมือธานอส มาครับ นี่ซัดพลังไปครับ นี่ครับผมจัดการลงไปแล้วนะ มาครับเล่นต่อครับ ด่านลูกโป่งครับโอ้โหด่านนี้ โอ้โหชนะแบบ easy ครับ ครับผมเตะต่อแล้วผมเตะอ่ะอู้ โดน teleport ครับผม มาครับต่อยไป เอา ตกน้ำเหรอครับเนี่ยเฮ้ย ครับผมชาร์จพลังแล้ว เตะเข้าไปที่ก้านคอ เรียบร้อยครับผมชนะแล้วนะ อุ้ย มาครับ โอ้ย สูสีมากครับตอนนี้โอ้ย นะ ผมแพ้ มาครับเจออวนพิฆาตดวงตา เอา โดดตกเองครับผม หอกครับ นี่ จิ้มเข้าไปฉิง จิ้มจิ้มโอ้ยโอ้ย สีมากครับตอนนี้ แต่เป็นฝ่ายผมที่ตกลาวานะครับ มาครับ อุ้ยหายไปไหนครับเนี่ย โอ้โหไม่ได้สู้เลย มาครับกระโดดเตะเข้าไปโอ้ ลงน้ำครับเนี่ย โอ้อันนี้โกงมากครับเนี่ย โอ้โห แล้วก็ ตาฟิง นี่ครับ teleport มาผมได้ไอศครีมครับ กินไอศครีมไป แล้วผมจะตกครับนี่ และเรียบร้อยครับ มาเดี๋ยวผมไปรีวิวอาวุธ อาวุธก็จะมี ลูกเต๋าคือสุ่มนะครับ ส่วนอันนี้คือปืน ดาบ ซึ่งสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะโกงที่สุดในเกมนี้ คงหนีไม่พ้นพวกถุงมือนะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันถุงมือ เอา ถุงมือไอรอนแมนครับ มาครับ จังหวะนี้ปล่อยพลังน้ำเขียวครับ เอา มาครับพลังน้ำเขียว หยอ พลังน้ำเขียวคือการน็อกแบ็กศัตรูครับ ส่วนสีม่วงๆคือ อุ้ยอุ้ย อุ้ย มีคนน้ำตำ โอ้ย มาครับ พลังไฟมาอะไรกัน โอ้ย เสยไปครับ ปล่อยพลังน้ำเขียว นี่ครับ ยิงบอลเลเซอร์ไปนะครับ มือแปะ แบบ พ่นไฟ ผลักครับ เรียบร้อยครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้